มันซังเก้
โชว่าพี่
ซังเก้ดูยังไงก็ซังเก้
ให้ผมว่าโชว่า
เอางี้ไปเคลียร์กันให้ชัดๆเลยดีกว่าแบบไหนเรียกว่าโชว่าแบบไหนเรียกว่าซังเก้
ไปดูนะครับ ผมเริ่มก่อนแล้วกันพี่ผมเอาโชว่ามาโต้ตามมา
โอเค ใจเย็นๆกูยังไม่ได้พูดเปิดเลยเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมาก
อ๋อ ครับ
โชว่ากับซังเก้ต่างกันยังไง มาดูที่หน้าฟาร์มบางครั้งก็ยังงงกันอยู่ออนไลน์ลูกค้าถามมาตลอดเวลามันดูยังไงบ้างวันนี้ขอดูเคลียร์ได้ไหม
ได้ดูหน้างานเลย
ใช่ไปดูตำรากันเลยอ่ะคุณนัทพาไปก่อน
งานประกวดเลยนะอันนี้เรามางานประกวดผมเอาโชว่าก่อนอันนี้โชว่าซันโจกุนะครับเอาง่ายๆโชว่าซันโจกุปลา3สีสีขาวดำแดงนะครับ
นะครับ โอเค
โชว่าเนี่ยพื้นฐานเนี่ยก็คือจริงๆเขาเป็นปลาสีดำนะเขาเป็นปลาสีดำแต่กำเนิดแล้วเหมือนเงาะถอดรูปอะครับสีขาวสีแดงเนี่ยก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นน่ะโดยธรรมชาติเขาเนี่ยสีดำเขาจะเยอะ คำว่าดำเยอะนี่คือดำเขาเรียกว่าดำเป็นปื้นไม่ใช่ดำเป็นแต้ม
ปื้นคือแบบ ปื้นอย่างนี้
ปื้นอย่างเงี้ย บางตัวเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะสีดำอาจจะจางเป็นสีเทาด้วยแล้วค่อยๆขึ้นมาสีดำเนี่ยหรือเรียกว่าซูมิ
ครับ ซูมิ
เขาเรียกว่าโอเคเขาเรียกว่าซูมิเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมา
ครับ
บางทีเด็กๆอาจจะเห็นดำแล้วก็ลอก
ครับ
แล้วก็กลับมาใหม่
ตอนเด็กๆแบบดำทั้งตัวเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ลอกมาเห็นแบบเขาเรียกว่าเห็นแบบกระดำกระด่าง แล้วก็กลับมาใหม่
แปลว่าเขาที่เขาบอกว่ามันจะค่อยๆรัดตัวก็คือมันค่อยๆเล็กลง
ใช่ บางทีเขาเรียกว่าซูมิตอนเด็กเนี่ยบางทีมันมีเห็นชัดแล้วก็หายไปบ้างพอหายไปบ้างแล้วอย่างที่พี่บอกว่าไอ้ส่วนที่มันมีเนี่ยมันจะอยู่ใต้ผิว
ครับ
และใต้ผิวเนี่ยพอแก่ขึ้นเนี่ย มันก็จะค่อยๆขึ้นมา
ค่อยๆชัดขึ้น
เราอาจจะเห็นแบบสเปซสปะแต่พออายุมากขึ้นแก่ขึ้นเหมือนกันมันจะรัดตัวแล้วมันสวย
อ่าฮะ รัดตัวนี่คือเพราะตัวมันใหญ่ขึ้นหรือว่าดำมันเล็กลง
ดำมันเล็กลงฮะ
<laughs> มันกระชับขึ้นอย่างนี้
ดำ กระชับขึ้นกระชับขึ้นเขาเรียก finish คราวนี้อ่ะ
โอเค
มันมีจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตรงครีบเนี่ย
ครับ
ครีบอกเนี่ยเขาเรียกโมโตกุโร่
อ๋ออันนี้นี่เองโมโมทาโร่เอ้ยไม่ใช่โมโตกุโร่
โมโตกุโร่ ก็คือว่า2อันเนี้ยมันจะเป็นตัวต้องบอกเงี้ยเวลาเขาดูว่าปลาสวยๆคือ2อันเนี้ยมันควรจะเท่ากัน
<laughs> ก็คือต้อง balance อย่างนี้ปึ๊บอ๋อ
balance แล้วก็ไอ้โมโตกุโร่เนี่ยอาจจะเป็นตัวบอกการ finish ของดำอาจจะนะ
เหรอ
มี chance ก็คือว่า ตอนแรกๆอาจจะเยอะแล้วค่อยๆหดค่อยๆหดเนี่ยโอเคก็คือว่าดำเนี่ยเขาจะอาจจะหยุดพัฒนา
ครับ กดไปด้วยกัน
อะไรประมาณนี้แต่เพราะนั้นไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าดูว่า
อ๋อ ครับ
มันไปต่อได้หรือเปล่า
เหมือนในนั้นเลย
เนี่ยดูโมโตกุโร่ก่อนเลยเห็นไหมครับ
ปืดเลยปืด
ที่เป็นปื้นเลยสีดำเนี่ยก็อย่างที่บอกดำเป็นปื้นนะฮะดำเป็นปื้นแล้วก็ พวกตัวนี้ไอ
มันปืดไปถึงหางเลยนะแล้วก็ตรงครีบก้นก็ด้วย
ใช่ คีบก้นก็ด้วยเหมือนกันคือสังเกตนะว่าโมโตกุโร่มันไม่ได้มีแค่คีบอกไง
ใช่
คีบก้นก็ด้วยโต้ลองส่องเข้าไปดูอ่ะ
ก็คือทุกๆตรงต้นของก้านครีบเลยแหละจะว่า
ใช่แล้วจะมีแบบผมใช้คำว่าอะไรเหมือนมองเหมือนน้ำพุก็ได้พอเราใช้คำว่าเป็นปื้นเนี่ยมันเหมือนมันออกมาจากต้นขั้วอะไรแล้วกระจายออก
อ่าฮะ ฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยกระจายออกทุกทิศทุกทาง
นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสีแดงดำขาวก็ครบแล้วก็เห็นไหมดูคิว่าซาชินี่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
ชัดเจนมาก สม่ำเสมอ
ไม่เลอะเทอะ
เออ
ส่วนใหญ่อะเวลาเขาเลือกโชว่าดีๆเนี่ยบางทีอะไอ้เงี้ยเขาเรียกว่าดำผ่าหน้า
ว่าจะถามอยู่มันต้องผ่าทุกตัวไหม
มันส่วนใหญ่พี่ส่วนใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเงี้ยเราแบ่งปลาเป็น4ส่วนแบบนี้
อ่า
1 2 3 4
อ่า
พี่สังเกตไหมว่าปลาตามตำราเนี่ยมันมีขาวแดงดำทุกท่อนอันนี้คืออันนี้ต้องบอกตามตำรานะโชว่าที่สวยตามตำรามาควรจะเป็นแบบนี้มีดำแดงขาวทุกท่อน
โอเค
นะแล้วก็อีกอันนึงถ้าบางคนเขาบอกว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าซันเก้กลัวจะงงใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
บางทีเขาบอกว่าบางทีอ้าปากมาดูตอนที่เป็นโทไซอ่ะ
โอ้ย จับอ้าปากเลยเหรอวะ
จริง จริงจริงบางทีดูแบบดูไม่ออกดูปาก
อ่า
ปากข้างในดำครับ
ดำคือดำปื้ดอย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนคนลิ้นดำอ่ะ
เหรอ
ใช่
โอเค
ถ้ามันแต่จริงๆอ่ะดูแค่ภายนอกก็รู้แล้วบอกว่าโอเคเนี่ยดำมาอย่างเงี้ยมันก็โอเคมีโมโตกุโร่อื่น
ไม่แน่ใจ ไหนจับมาอ้าปากดิ
ตัวนี้ไม่กล้าอ้านะแต่ตัวนี้ผ่าหน้าอยู่แล้วก็อ่ะอย่างที่พี่บอกอ่ะลองลบดำออกแล้วมองไปเป็นโคฮากุอ่ะโอเคมันก็จะเป็นโคฮากุที่ pattern ดี
แดงตั้งแต่หัวมาปึ๊บปึ๊บมีแดงทุกตอน
ดูคิวาซาชิได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ดูคิวาซาชิได้ด้วยเหมือนกัน
คิวะซาชิไม่ได้ดูเฉพาะโคฮากุนะครับก็คือปลาที่มี pattern แดงก็ใช้ได้เหมือนกันหมดอันเนี้ย คิวะข้างหลังซาชิข้างหน้าเนาะคมหมดเลย
ตัวนี้ก็เรียบร้อยดี
ใช่
แล้วก็ถ้าพูดถึงคุณภาพตัวนี้คุณภาพก็ดีนะแล้วก็ ดำแดงขาวเนี่ยมีทุกท่อนนะ
ตัวนี้ซูมิถ้าดูซูมิฝั่งขวาไม่ใช่ขอโทษโมโตกุโร่ฝั่งขวาก็จะเห็นชัดอยู่ว่ามันเป็นก้อนเนาะ
เป็นก้อน
ใช้ได้ใช่
เป็นโชว่าแน่อันนี้
อันนี้ค่อนข้างชัดเจน
สวัสดีครับพบกับผมสุโค่ยนะครับค่อยหมาดฟาร์มนะครับมาออกบูธ ที่งานประมงน้อมเกล้าที่ 35 นะครับวันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับค่อยหมาดกรุ๊ปนะครับมีบูธอยู่ที่บูธ7และบูธ8นะครับวันนี้ไฮไลท์สำคัญของเราครับมาชมครับ วันนี้ปลาจากมารุยาม่าครับ มารุยาม่าเนี่ยเป็นปลาโคกุนะครับที่เป็นสายพันธุ์ที่ผมเชื่อว่า ทุกท่านเนี่ยรู้จักกันดีนะครับนี่ โคฮากุนะครับเป็นปลา ชั้นนำเลยนะครับ
นี่เฮียบอกว่าดำต้องเป็นปื้นถึงจะเป็นโชว่า
ใช่
นี่ก็ปื้นไงไม่ใช่เหรอก็ปื้นไง
นี่มันไม่ปื้นนะพี่ผมว่ามันเล็กกว่า
มันเล็กกว่า
อ่า
มันชื่อซันโชกุเหมือนกันมันเป็นปลาสามสีเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นไทโชมันเป็นปลาคนละยุคนะครับ
อ่า อ่า
แล้วสามสีเนี่ยก็คือขาวแดงดำนะแต่ลักษณะดำของซังเก้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เหมือนเราเอามือไปจุ่มน้ำหมึกนะแล้วมาฟุดฟุด
อ่า อ่า
เห็นไหมมันจะกระเด็นกระเด็นกระเด็นเล็กๆมันจะเล็กกว่าอันนี้คือโดยทั่วไปอันนี้คือโดยทั่วไป
จริงพี่เหมื อนหมึกมาสะบัดเลย เออ อ่า
แต่จุดหนึ่งที่มันช่วยเราได้เยอะมากเวลาตัดสินจริงๆจังๆคือ
อ่า
ลูกตา
อ่า
ซังเก้เนี่ยขอบตาเขาจะเป็นสีอมฟ้าฟ้า
เฮ้ยทาอายแชโดว์ด้วย
ใช่แล้วและข้อที่ 2อันนี้ตัวชี้ขาดเลย
ไม่ใช่ อืม อ่า
โมโตกุโร่จะไม่เหมือนกัน ซังเก้โมโตกุโร่มันจะเป็นขีดขีด
เป็นเส้น
อ่าฮะเพราะซังเก้สมัยใหม่เจอเหมือนกันโหดำแม่งดุมากปืดปัดปืดปัดมาเต็มตัวแต่นี่เลยฮะจุดที่1นะครับลักษณะของโมโตกุโร่และจุดที่2ตานะขอบตาเนี่ย
ฟ้า
ตัวนี้อายุเยอะหน่อยมันก็เลยดูเข้มแต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆอ่ะโตไซนิไซเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเปลือกตา
ไม่ ครับ เปลือกตาสีฟ้า
ค่อนข้างชัดเลย
ไม่อันนี้ไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียก็สีฟ้าใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ถ้ายังแยกไม่ออก ขออนุญาตนะครับ อ้าวเจี๊ยกูว่าจะยกไปซะหน่อย
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวเทียบกันให้ดูชัดๆ
ไม่เป็นไรพี่จะถามพี่ว่าแล้วเลือกซันเก้ดีๆเลือกยังไง
คืออันนี้เรียกว่าเป็นความนิยมก็แล้วกันนะครับความนิยมอ่ะคุณนัทบอกว่าโชว่าแบ่งเป็น3เป็น4ตอนถูกไหม
เมื่อกี้โชว์ว่าดีๆเป็นไงอ่ะ
อ่ะ ตอนที่1ไม่มีดำบนหัว
ใช่
แดงมาถึงข้างหน้าแต่ไม่ถึงปาก
อ่า อ่า
ที่ไหล่อยากได้สัก1ก้อน
ควรจะมี
อยากได้สัก1 ก้อน
เขาเรียกเหมือนเป็นตัวนำสายตาป่ะเวลาว่ายมาแล้วแบบเฮ้ย
ใช่ นั่นแหละ
เออ
แล้วทีนี้ก็อ่ะอันนี้ท่อนที่2ท่อนที่3ท่อนที่4แต่อย่าเพิ่งไปตรงนั้นอันดับแรกก่อนเวลาดูเนี่ยไม่ว่าจะซังเก้หรือโชว่าผมเสนอ
อ่า อ่า อืม อืม
ข้อที่1คือลืมสีดำไปก่อน
อืม
แล้วมองดูแค่สีแดงกับสีขาว ดูซิว่าเฮ้ยเขาเป็นโคฮากุที่
well balance ป่ะ
มัน well balance สวยไหม
อ่า
แล้วมองว่าสีดำหรือซูมิน่ะ
อ่า
มันเป็นแค่สิ่งที่มาแต้มเติมนี่คือตัวอย่างของซังเก้นะฮะอันดับแรกถามว่าดูยังไงถึงแน่ใจว่าเป็นซังเก้ดูที่ครีบหูเขาเนาะบังเอิญตัวนี้ไม่มีโมโตกุโร่เลยไม่ว่าจะเป็นแบบก้อนหรือเป็นแบบเส้นแต่ดูลักษณะของดำนะฮะดำมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดจุดๆเล็กๆเป็นเม็ดเม็ดหย่อมๆเนาะแล้วก็ถ้าตามตำราอย่างที่บอกมีซูมิอยู่ตรงนี้นะฮะซูมิที่ไหล่สวยๆ แดงถ้ามองเป็นโคฮากุสมมติเราลืมสีดำไปก่อนมันจะเป็นโคฮากุที่ตอนวางประมาณอันนี้เป็น2ตอนสวยเลยนะมีความเป็นลายสายฟ้าอยู่นิดหนึ่งนะครับ
อืม เออ
แล้วก็อย่างที่บอกคือดำอ่ะมันก็จะเป็นก้อนๆเป็นหย่อมเล็กๆเล็กๆนะมีความชัดเจนของเขาเห็นขอบตาสีฟ้าไหมเห็นขอบตาสีฟ้าไหมเห็นไหม ขอบตาสีฟ้าเรื่อยๆชัดเจนมากนะครับ
ถ่ายเข้าไปที่หน้า
สวัสดีครับ นี่ Aquamaster ครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วย ซื้อครบ 500 แถม ถุง แถมได้ 3,000 แถมแก้ว 4,000 แถมร่มหรือถังด้วยครับ มีสูตรไฮโกครับเล่นตัวพิเศษ มีสูตร stable ครับ ปรับสมดุล แล้วก็เร่งโตครับ สูตร growth แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นบิดเจิมครับ ตามเพจได้ครับของ Aquamaster เลยครับ แล้วก็ Shopee Lazada ได้ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วดำเป็นตัวเสริมผมรู้สึกว่า2ตัวเนี้ยมันจะมีอะไรที่เหมือนกันว่าถ้าดำดีที่เขาเรียกซูโบซูมิคืออะไร
ซูโบซูมิคือ ซูมิดำที่ไม่ทับแดง ก็คือดำมันจะอยู่เฉพาะบนขาวมาดูตรงนี้ต่อดำอยู่บนขาว ไอ้อย่างเงี้ยคือไอ้อย่างเงี้ยมันจะอยู่บนแดงแต่ตัวนี้น้อยไง
แต่นิดหน่อยมัน
ตัวนี้มันตัวเทพไง
คือดูแล้วมัน balance ไงพี่ดูแล้วเนี่ยมัน balance
เนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ยเรียกว่าดำอยู่บนแดง ผมว่า
อ่าอ่า
อันเนี้ยได้ไอเดีย
อ่า
ไปดูของจริงกันดีกว่าเพราะว่าไอ้ปลาตามตำราเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวหรอก
อ่า อ่ะจริง
แต่เราไปดูปลาในโลกของความเป็นจริงเดี๋ยวเข้าไปดูในงานกันครับ
โอเค ไปดูกันครับ
มาดูซังเก้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ดูทางฝั่งคลิบอกทางฝั่งขวานะจะเห็นว่าเห็นไหมมี1ขีด นะฮะโมโตกุโร่เห็นเป็นขีดชัดเจน1ขีดนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าเราลบดำออกไปก่อนดูเป็นโคฮากุนะเป็นมารุเต็งโคฮากุ มี pattern แดง1ตอน2ตอน3ตอน4ตอน เติมดำเข้าไปอันนี้ก็ตามความนิยมเนาะตามตำรามีตรงหัวไหล่ซ้าย1ก้อนแล้วก็ที่เหลือเป็นซูโบซูมิหมดเลยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นซังเก้ที่แบบ สวยมากตัวหนึ่งเลยทีเดียวแหละดำไม่ทับแดงอาจจะมีหลายจุดเห็นไหมฮะตรงนู้นใช่ตรงนี้ใช่ตรงนี้ใช่
ดำไม่ทับแดงดำอยู่บนขาว
มีอยู่บ้างบางจุดที่มันอยู่บนแดงแต่ก็เป็นส่วนน้อย คือพูดง่ายๆคือมันเขาเรียกอะไรมันเว้นระยะมันมีช่องไฟ มองซะว่าไอ้ตรงสีขาวมันเป็นช่องไฟมันก็เลย
แล้วก็
balance ดี เนาะแล้วก็
ไอตัวนี้คิวาซาชิไงก็มีเหมือนกัน
ตัวนี้มองขอบตาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะบังเอิญว่าน้องเขาหัวแดงนะแต่ว่าโมโตโกโร่ทางฝั่งขวามือนะครับเห็นชัดอยู่เห็นไหมเป็นเส้นอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้ว
มี2เส้นอย่างเงี้ยสังเกตชัดเจน
ฟ้า ตาฟ้าอยู่พี่ตาฟ้าอยู่ผมเห็น
ตาฟ้าอยู่นะตาฟ้าอยู่ใช่
ตาฟ้าอยู่ แล้วตัวนี้นี่ดำเนี่ยรัดตัวมาเยอะละ
ใช่นี่ดำแบบเกาะตัวดีแล้วก็มีความหนามีความเขาเรียกอะไรเข้มเงาสวย นะฮะ
ดำมันเป็นแลกเกอร์
ก็นี่แหละปลาเกรดประกวดมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> จริงๆอ่ะไอ้ความที่โมโตกุโร่เป็นขีดๆดูที่หางก็เพิ่มเติมก็ได้นะเห็นไหม
แต่ตัวนี้แม่งสวยว่ะพี่ ตัวนี้สวย ใช่ใช่ใช่มีที่หางด้วย
ที่ใบหางเขาก็มีเห็นไหมฮะ มันจะเป็นขีดมันจะเป็นขีด
เพิ่งสังเกตนะ
ไอ้นี่พี่เขาเรียกอะไรผมนึกขึ้นมาได้ใหม่แล้วเหมือนบั้งนักบินเนี่ยชึบชึบ
ใช่ เหมือนบังนักบินก็ได้
นึกออกมามี
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
สงสัยอย่างครับผมเห็นมันมีครีบกลมกับครีบสามเหลี่ยม
อันนั้นคือลักษณะของครีบ
อันนั้นลักษณะของปลา
ที่มันเป็นสามเหลี่ยมจริงๆคือไม่ใช่สามเหลี่ยมหรอกแต่ว่าก้านครีบอะฮะคือถ้าก้านครีบเขาโค้งสวยอะมันก็จะดูกลมไง
ตัวนั้น
แต่บางตัวก้านครีบมันจะปุ๊บไปอย่างนี้แล้วก็ drop ลงนิดนึง
อันนี้ถามว่าไม่มีผิดไม่มีถูก
เป็นลักษณะของเขาเฉยๆ
พี่บอกว่าให้ดูโคกุเป็นหลักใช่ไหมที่เอาสีดำออก แวบหนึ่งไหนๆก็เห็นโคกุแล้วพี่ขอนิดนึงได้ป่ะคิวาซาชิผมโดนถามมาเยอะสอนเอาหน่อยเอา
ดูเหมือนโคฮากุ วิธีจำง่ายๆคิวะซาชิคิวะอยู่ข้างหลัง
อืม
ซาชิอยู่ข้างหน้า
อ่า
นะครับคิวะกับซาชิคืออะไรคิวะซาชิหมายถึงลักษณะของ
อ่า
pattern แดง
อ่า
เวลาเราพูดถึงเนี่ยเราจะดูว่ามันคมแค่ไหนนะสมมุติว่าเราดูก้อนนี้นะเราดูก้อนนี้
อ่า อ่า
คิวะซาชิจำง่ายๆอย่างนี้คิวะอยู่ข้างหลังซาชิอยู่ข้างหน้าทีนี้เวลาที่เราดูคิวะเนี่ยมันง่ายเห็นไหมมันมักจะคมอยู่เสมอแหละเพราะว่า
อ่า อ่า คือไม่เบลอไม่เลอะใช่ไหม
มันมักจะเป็นขอบเกล็ด อันที่ยากอ่ะคือซาชิเพราะซาชิมันเป็นด้านหน้าของเกล็ดลองดูอันนี้ฮะ
อ่า อ่า
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่ามันมีความเบลอถามว่ามันเรียกว่าเบลอเหรอจริงๆไม่ใช่หรอกคือปลาน่ะเกล็ดตอนเด็กๆเกล็ดมันใส
อ่า คือสีขาวใช่ไหม
มันสีขาวแต่มันขาวขุ่น
อ่า
แล้วไอ้สีแดงเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเห็นไหม
อ่า
ไอ้เจ้าตัวนี้มันทับอยู่มันก็เลยดูเหมือนเบลอๆพอปลาอายุเยอะขึ้นเกล็ดอันนี้มันจะเริ่มสีทึบขึ้นทึบขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ตรงนี้
ก็จะไปทับ
ก็คม
อ่า
อันนี้คือที่เขาบอกว่าคิวะคมซาชิคม
อ่า
ทีนี้ถ้าเราดูปลาเด็ก
อ่า
โตไซหรือบางทีก็นิไซก็ยังเป็นโตไซนิไซเนี่ยเกล็ดมันใสมาก
อ่า อ่า
นะเขาก็ถึงบอกว่ามันต้องเบลอได้ไม่เกิน2เกล็ด
อ่า
อันนี้1เห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือ2
อ่า
เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเฮ้ยถ้ามันเบลอหลายเกล็ดน่ะเขากลัวว่าเกิดมันสีมันเข้มขึ้นไม่หมด
มันเขาเรียกมันไม่เสมอกันอ่ะ
แดงมันก็เลยจะไม่คม
ใช่
แต่ถ้ามันแค่เกล็ดเดียวอย่างเงี้ยอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะปื๊ดจบไปก็น่าจะสวย
อ่า ผมเสริมให้อีกนิดนึงพี่ไอ้ข้างหลังของคีวะเนี่ยมันมีเขาเรียกชนิดของมันอีก
อืม อ่า
มันมีคีวะผมจำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไร
อ่า
มันเป็นคีวะที่เป็นพูดง่ายๆว่าสมมติโค้งก็คือโค้งเลยอ่ะ
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งคือตามเกล็ด
อ๋อ
เขาเรียกมารุโซเมะมั้ง
คือ
เออ
ตัดไปเลยหรือว่าเต็ม
ตัดไปเลยหรือเป็นตามเกล็ด
ตามแนวเกล็ดอ๋อ
เต็มตามแนวเกล็ดมันก็จะฟึบฟึบฟึบโค้งเหมือนกระเบื้องอะพี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้ก็ตัดไปเลยเห็นไหม
เหมือนกระเบื้องอะเหมือนกระเบื้องอะ
อันนี้ตัดไปเลย
ใช่
ส่วนอันนี้ไปตามแนวเกล็ด
ใช่
น่าสนใจ
อ่า
แล้วอันนี้ไปข้างๆเกล็ดแล้วคืออะไร
อันนี้ไม่เวลาเขาแต่งปลากันเนี่ยเขาก็จะเก็บตรงนี้ให้มัน
<laughs> อ่า
เล็มให้มันสวยอ่ะเหมือนเอาพู่กันมาวาดอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นพวกนี้เรื่องของการศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆมันก็มีผลด้วยแหละมันก็ต้องแต่งกันบ้างตอนเด็กๆเนาะ
อ่า ใช่ใช่ นะครับ
ค่ะสำหรับบูธไวเคนนะคะ อาหารซากิฮิคาริขนาด 15-20%นะคะ ขอโทษค่ะ
5 4 3 2เอาใหม่
ค่ะสำหรับบูธไวเคนนะคะสำหรับอาหารซากิฮิคาริขนาด 15-20 กิโลนะคะลด 10%นะคะ และซื้อครบทุก 1,000 บาท รับคูปองส่วนลด 100 บาท สามารถใช้ได้ในบิลถัดไป ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมค่ะ
อืม
เดินดูจนทั่วงาน
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะตามตำราเนี่ย
อ่ะจริงนะพี่
เราได้กันคนละสองเอง
คนละสองเท่านั้นแต่ก็สวยจริงนะ
เออ โอ้แต่สวยจริงสวยจริงโอโชว่าตัวเมื่อกี้คลิปมาก
เออ อ่า
ส่วนซังเก้เนี่ยหนึ่งเดียวในดวงใจอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> มันก็แล้วแต่สไตล์คนชอบ
อ่า
นะครับ
โอเค
แต่ผมว่าอันนี้คือข้อดีของการมางานประกวดนะและอันนี้ต้องให้เครดิต TNPA
ครับ
นะครับจัดงานได้ดีมากกับทางด้านหน้ามีการให้ความรู้เรียบร้อย
อ่า
รู้ทฤษฎีเรียบร้อยแล้วเดินเข้ามาดูข้างในต่อ
ครับ
โหถ้าอยากจะลงลึกลงจริงจังต้องมาที่นี่มี3งานของ TNPA
ของ TNPA มี3 งานใช่ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวช่วงต้นปีก็เจอกันแต่ผมว่าของคุณนัทน่ะที่คุณนัทน่าจะชอบคือมาเจอเซเลบเยอะ
ก็มันก็จะมี อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยสิเจอใครบ้าง
โอ้ยเฮียไพศาล
เออ
วันนี้ต้องบอกว่าปลาจากค่ายไพศาลโค่ยฟาร์มเขาเป็นแกรนด์แชมป์ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอดีได้สัมภาษณ์เฮียแล้วก็
ครับ อืมอืม ใช่
ต้องบอกว่าได้ข้อคิดหลายๆอย่างที่ทำให้แบบ นักเลี้ยงที่แบบสมมติว่าบางทีปลาคาร์ฟเนี่ยพี่มันเป็นงานอดิเรกใช่ปะ
อืม ครับ
บางคนก็ชอบเลี้ยงไว้ดูอยู่บ้าน
อ่ะ
บางคนอาจจะอยากดูพัฒนาการและก็อยากจะวัดผลก็เรียกว่า
ถูกต้อง
อยากจะเป็น ให้คนอื่นเขาดูด้วยอ่ะแบบเหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินกัน
อันนั้นเดี๋ยวอยากดูลึกๆไปดูในคลิปงานประกวด
ใช่
นะครับแต่ว่ามางานทั้งทีโอ้ได้หลายอย่างมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนนะฮะอยากได้ถ้วยพวกนี้กลับไปด้วยจังเลยอ่ะ
ลงสิลงสิ
ฝากร้านไปฝากร้าน
เนาะก็วันนี้มางานประกวดเนาะก็แต่ถ้าเกิดมา
ครับ
Easy Koi นะครับก็กด Easy Koi Center ใน Google นะครับเจอแน่นอนนะฮะ
มีให้ดูทั้งโชว่าซังเก้มาดูกันได้
อันนี้มีแน่นอนมีครบทุกสาย เกือบทุกสายพันธุ์เอาไปว่าเรามีเยอะ
แต่ถ้าตอนใกล้ๆปลายปีก็อาจจะขายไปหมดบ้างแต่ก็น่าจะมีอยู่แหละ
ก็เยอะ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 อยู่โอเคเนาะก็
โอเคไปเยี่ยมกัน
ประมาณนี้ลาเลยดีกว่าจบครับผม
ครับผม โอเคสวัสดีครับ